เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
กูจะมาช่วยมึงแล้ว
คอมโบคุยไงบ้างว้า เหี้ย
ไอ้ชายมึงโง่อ่ะไอ้สัตว์มึงไม่ได้ใจเขาวิ่งมาหากูมึงคอมโบอีกรอบหาพ่อมึงเหรอ
มาตรงนี้ไอ้เหี้ยแพ้กูหลงหาพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เขียวเวียงบน
มึงรู้ไหมว่าจริงๆมึงสามารถ combo กับพวกกูได้นะเว้ย
เขียวเวียงบน เออกูรู้ไอ้สัสเขียวเวียงบนเร็ว
เรามี stun ทั้งสองตัวเลยนะเว้ย
บนบน
แล้วเราก็มีพลิกคอย
บนแล้วบนแล้วไอ้เหี้ย
เออวิ่งมา
slow ได้
เรื่องกูป่าด้วยไม่อยากฟังคอมโบมึงไอ้สัส
skill คิง combo กับฮาร์ดได้เดอะบาร์
เออไอ้เหี้ยเบรกท้ายภาคสามไอ้สัส
มึงหูปากดีว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอยล่ามาว่ะคิดว่าไงวะเฮ้ยเราฆ่ามอยล่าแฮกเข้ามาดิแฮกกูจะสิงกระดองมึงอ่ะ
เหี้ยแม่ง
สิงกระดองกู
เออเหมือนไง
เฮ้ย กูเข้าไปไม่ได้มากกว่านี้หรอวะ
แฮกเดินออกไปหาพ่อมึงหรือ เอ้ยพ่อมึงอื้อหาพ่อมึงอะไอ้ที่แพ็คแม่งโอ้มันเป็นในนี้เว้ยเพียมันเป็นแผนการเว้ยเราก็ตายหมดเราไม่ได้คนเดียว
เฮ้ยเหตุการณ์มึงโคตรได้ที่สุดเลย มึงทักมาเลยไอ้เหี้ย
ก็คือแผนการเว้ยแม่งกูเห็นจริงๆแม่งไม่ยอมใช้ เราไม่รู้จักกระไดนะแพ็คนายไม่เคยเกินนะ
อะไร
เสียงไมค์กระจอกไอ้เหี้ยไหม
เหี้ยไมค์กูทิ้งแล้วตอนนั้น
ฮะกูพูดเล่นได้ยินเหรอแต่บางทีแม่งมึงก็พูดเร็วเกินกูจับใจความสำคัญไม่ได้
มันก็พูดเร็วไม่ต่างกัน
เออก็เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อเอ้ยเดี๋ยวเรื่องอะไรวะ
ทำเซียน ไม่เข็ดอ่ะ คุยไม่เข็ดไอ้สัตว์เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ